คุณและก็ขอบใจหลายๆที่เลือกให้เป็นประธาน ประธานนี่ไม่รู้ว่าแบบไหนนะ แต่รู้สึกว่าดีใจ ดีใจมากเพราะว่าเคยจัดตั้งมาแล้ว สองสามชมรม แต่พัง พัง ครั้งแรก
แล้วนี่จะรอดไหมเนี่ย
จัดตั้งสมาคมไอ้เลี้ยงอาหารเด็กกลางวัน ประธานเขาก็อยู่สายประสาทไปทางโน้นน่ะ ตอนแรกๆก็ดีหน่อย พอหลังๆมา ตาย หาย ครั้งที่สองก็เออะไรที่แก้วปลังนั้นแหละ ตอนนั้นไอ้งอกก็รู้
จ้ะคนละสองร้อย
เก็บจากพวกเราไปนี่ก็รู้ คนละสองร้อยหรือร้อยหนึ่งตอนนั้น
สองร้อยจ้ะ
เออ พอมาหลายปีเงียบๆไป มันก็ตาย ก็จบไป ตายไปพร้อมกับเงินที่เราลงทุนไป ทีนี้เรามาดีใจเพราะว่ามีแต่ลิเกเรามาทำกัน แล้วก็ขอให้ลูกๆหลานๆเราช่วยกัน ถ้าพวกเราไม่ช่วยกันไม่มีใครเขาจะมาช่วยเราอีกแล้ว อย่างวัฒนธรรมจังหวัดไม่ได้ว่าเขาแต่ต้องพูด สังเวยเอาชื่อศิลปินในจังหวัดสุรินทร์บุรีรัมย์มาให้ผม ให้หลานเอารายชื่อไป เกือบร้อยคน เอาไปส่งให้เขา รู้ไหมตอนเย็นปุ๊บโทรตามมาเลย ต้องให้ศิลปินทุกคนมาลงไอ้ทะเบียน ก็เลยตอบเขาไปว่าอย่างนั้นไม่ต้อง ได้ก็ได้ไม่ได้ก็แล้วไป ถ้ามันจะช่วยเราจริงๆ ไอ้แค่นี้เอารายชื่อไปก็เออ หนูให้เท่านี้ก้อนขนาดนี้มาก้อนหนึ่งวะ เราเอามาแบ่งลูกหลานเรา แต่นี้เขาก็คงจะได้ทำได้แค่นั้น
ตำแหน่งไม่ล็อกไว้ด้วย
รู้สึกว่าดีใจ ดีใจมากๆ พวกเราสมาคมหรือชมรมที่เราจะเติบโตขึ้นได้ ก็ต้องอาศัยของพวกเรานี่แหละ เราช่วยกัน ลิเกเราจะไม่ช่วยลิเกแล้วจะไปช่วยหมอลำได้ไง เราช่วยกันให้จริงๆ มีอะไรเราเปิดอกคุยกันเลย เปิดอกคุยกัน คุยจริงๆ แล้วก็ทำจริงๆ จะไปไหน แล้วเรื่องเงินชมรมนี่สำคัญที่สุดเราต้องช่วยกัน ต้องช่วยกัน คนละนิดคนละหน่อย คนละร้อยสองร้อยแล้วแต่คอยดูให้ไอ้เรื่องโรคร้ายให้มันพ้นไปก่อน เดี๋ยวเราจะมีการจะจัดกิจกรรมยังไงก็แล้วแต่พวกเขา ถึงจะเป็นประธานเรื่องเงิน ไม่เกี่ยว จะไม่ยุ่งเกี่ยวเลยประธาน เพราะว่าเคยเป็นมาแล้ว ขี้เกียจ ไม่อยากทำไอ้เรื่องเงิน เรื่องเงินก็มอบให้กับไอ้เลขา พวกอะไรเขาจัดการไป สำหรับพ่อประธาน มีอะไรมาบอกพ่อ พ่อพอช่วยได้พ่อช่วยเลย ไม่จำเป็นต้องรอเงินนั้น ไอ้เงินนั้นคอยทบทีหลังไป แล้วถ้าตายอย่าลืมบอกพ่อ
ให้คนตายมาบอกหรือว่าให้ญาติ
ไม่ให้ญาติ
อ๋อ
ไม่ให้ญาติ บอกเลยบอกตรงๆพ่อหนูเป็นอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้น คนเราถ้าไม่พูดเราจะไม่รู้เรื่อง
เดี๋ยวเงียบเลย
มัวแต่งุบงิบงุบงิบไม่ได้เรื่องได้ราว เอาอย่างนั้นก็สิบนิ้วขอบคุณมากๆลูกหลานที่ช่วยกัน แล้วก็ตั้งใจให้ชมรมของเราเกิดขึ้นมา ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
ขอบคุณครับ
ขอบใจมาก
มาแล้วขอจาก